สวัสดีค่ะ KK Kanchana789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้ซื้อผักมาเพื่อนๆจะมาอวดผักนะคะ ผักสดๆ KK จะ มาอวดเพื่อนๆนะคะ จะมาทำผักสลัดค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้เพื่อนๆที่ KK ทำแบนที่ศีรษะ เนื่องจากว่าอากาศนะคะ ตอนนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ร้อนจัดนะคะมากๆ ไม่ทราบเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะคะเพื่อนๆ ไม่มีใครนะคะออกนอกนะออกไปชายทะเลแม้แต่คนเดียวเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้เคเคก็เลยซื้อผักนะคะมาทำสลัด เพราะว่า ช่วงนี้นะคะจะไม่ทานของ เผ็ดมากนะคะที่เป็นแสลงลมนะเพื่อนๆก็จะ กินแบบอาหารเย็นๆค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีสลัดนี้ค่ะเพื่อนๆนำผักมาอวดล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะตะกี้ เพราะว่าอากาศนะคะร้อนจัดมากๆเลย วันนี้เคเคนะคะต้องนำผ้าเย็นนะคะมา พันศีรษะไว้แบบนี้นะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเยี่ยม นะเพื่อนๆได้เพราะว่าช่วงนี้งดเยี่ยม นะคะเพื่อนๆงดเยี่ยม เพราะว่าอากาศร้อนมากๆไม่สามารถที่จะ นั่งจ้องนะโทรศัพท์ได้อีกนานๆค่ะเพื่อนๆนี่คือผักสลัดนะคะซื้อมาแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อย นะ แกะออกเป็นใบๆนะคะแบบนี้เพื่อที่จะ ไว้ทำนะคะสลัดผักค่ะเพื่อนๆลมตีนะคะวันนี้ลมตี ไม่ค่อยสบาย เพราะว่า ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิเราสูงขึ้น เพื่อนๆนะทำให้เราไม่สบาย ซื้อผักมานะคะมาอวดผัก นะเพราะว่าวันนี้กินของสดไม่ได้นะคะก็เลยต้อง อวดผักนะคะเพื่อนๆ วันนี้ของเผ็ดของรสจัดนะคะงดมากเพราะว่าภูเก็ตนะคะอากาศร้อนมากๆไม่สามารถที่จะกินรสอาหารรสจัดๆได้นะคะวันนี้เพื่อนๆ ก็เลยนะคะ นำผักที่ซื้อตะกี้นะคะมา อวดนะคะเพื่อนๆไม่แพงนะคะทั้งหมดนี้ ผักกาดหอมจะแพงนะคะเพื่อนๆนี่คือ ผัก ตะกี้ก็ แครอทนะคะไปซื้อมาค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็ซื้อมาแต่ยังไม่ได้ล้างค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้ก็จะเก็บเอาไว้ แอบเก็บเอาไว้ ก็จะมีมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ มะเขือเทศนะคะวันนี้เก็บไว้ทำนะคะผักสลัด เพราะว่าเดี๋ยวนะคะเคเคก็จะ เปลี่ยนนะคะเป้าหมายกินของแซ่บๆเผ็ดๆไม่กินนะคะช่วงนี้ เพราะที่ภูเก็ตอากาศร้อนมากๆนะคะต้องรับประทาน ผักผลไม้เย็นๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าจะช่วยให้ ร่างกายของเรานะคะไม่มีลมนะคะเพื่อนๆไม่เป็นอันตรายเพราะว่าถ้าเรากินของเผ็ดแล้วก็แสลงลม เยอะๆนะคะจะทำให้เราเป็นลมได้นะคะเพื่อนๆช่วงนี้อากาศที่ภูเก็ตนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะมากๆนะ เดี๋ยว พรุ่งนี้จะทำนะคะสลัด ปลาทูน่านะคะเพื่อนๆมะเขือเทศวันนี้ก็ซื้อมา4 ลูกเพราะว่าเราเคเคจะซื้อผักนะคะมาทำสลัดนะคะ ซื้อทีละนิดนะคะวันละนิดวันละหน่อยไม่ได้ซื้อทีเดียวเยอะเพราะเดี๋ยวผักจะเน่า นะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือปลาทูน่านะคะเคเคก็จะ ซื้อปลาทูน่ากระป๋องไม่ได้กินวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลาทูน่านะคะเป็นปลาทูน่ากระป๋องค่ะเพื่อนๆนะคะปลาทูน่านะคะเป็นปลาทูน่าในน้ำเกลือค่ะเพื่อนๆไม่ได้กินวันนี้นะคะกินวันอื่นนะคะ วันนี้แค่นำมาโชว์นะคะว่า เราจะ ทำอะไรบ้างนะคะ เคเคก็เดี๋ยวจะ หันหน้านะคะไปให้เพื่อนๆได้รับชม อยู่นิ่งๆ วันนี้นะคะเคเคก็จะอ่อนแรงนะคะมากๆนะคะเหมือนกับว่าจะเป็นลมแดดค่ะเพื่อนๆก็มีไข่ยางมะตูมนะคะ2 ฟองนะคะเป็นไข่ยางมะตูม2 ฟอง ก็จะเก็บไว้ ทานสลัดผักนะคะวันพรุ่งนี้ นะคะเพื่อนๆก็จะมีไข่2 ฟองปลาทูน่านะคะ1 กระป๋อง ปลาทูน่าในน้ำเกลือนะคะ1 กระป๋อง คือนี้เป็น วัตถุดิบนะคะในการที่จะนำ ไปทำนะคะสลัดผักในวันพรุ่งนี้ นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช้แตงกวานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเคเคทานยาเยอะเกี่ยวกับยาความดันด้วยแล้วก็ยาแก้เวียนศีรษะด้วยค่ะเพื่อนๆก็เลยนะคะไม่ทานแตงกวาเพราะว่าแตงกวานะคะจะดูด เอาตัวยาไปหมดนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นทานแตงกวาเยอะไม่ดีนะคะเพื่อนๆแตงกวาจะ ดูดนะคะดูด เอาตัวยาออกไปหมดนะคะ กินแตงกวาเยอะนะคะไม่ดี เคเคก็เลยนะคะต้องบริโภคนะคะวิตามินซีก็คือ มะเขือเทศนะคะจะให้วิตามินซีสูงนะคะในบรรดาผักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แครอทนะคะเพื่อนๆผักใบเขียวนะคะเคเคก็นะพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะกินนะคะสลัดปลาทูน่านะคะ ช่วง เช้าๆหรือกลางวันนะคะเพราะว่า วันนี้นะคะเมื่อเช้าก็ทานปลาท่องโก2ตัวแล้วก็ ชาร้อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องหยุดการรับประทานชาร้อน <coughs> นะคะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้ลมกินนะคะเพื่อนๆลมกินลมรับประทาน ของมันๆนะคะเค็มของมันๆเค็มๆช่วงนี้ไม่ทาน นะคะนี่คือ สลัดผักนะคะวัตถุดิบ ในการทำสลัดนะคะพรุ่งนี้ของเคเคก็จะใช้ผักแค่3อย่างผักกาดหอมมะเขือเทศแล้วก็ แครอทนะคะแล้วก็ไข่ต้มนะคะแล้วก็ปลาทูน่ากระป๋อง เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วัตถุดิบในการทำนะคะสลัดผักพวกนี้สลัดปลาทูน่านะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเคเคก็ คลิปนี้จะถ่ายประมาณ8นาทีนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะนี่คือวัตถุดิบ ในการเตรียมทำสลัดผักของเคเควันพรุ่งนี้นะคะเป็นสลัด ทูน่าไข่ต้มนะคะ ชื่อนะคะเป็นสลัดทูน่าไข่ต้มนะคะเพื่อนๆแต่จะใช้นะคะไข่ยางมะตูมก็เตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้ค่ะเพื่อนๆวันนี้รู้สึกนะคะลมเดินนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่เข้ามารับชมนะคะคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ KK Kanchana789 Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี